ส่องความสวยสิตาชูว่าที่แฟนกัน นภัทรหลังถูกชาวเน็ตจับตาความสัมพันธ์ค่ะ ทางเพจเจ๊มอย108ได้โพสต์ข้อความระบุว่าเมื่อคนเราเลิกกันแล้วการ move on ไวไม่ใช่เรื่องแปลกเช่นเดียวกับอดีตคนรักคู่หนึ่งในขณะที่ฝ่ายหญิงตัดบัวไม่เหลือใยมีหนุ่มใหม่มาจีบไม่ขาดสายและดูเหมือนว่าชีจะ move on ไม่รอแล้วนะและยังได้บอกใบอีกว่าหลังจากที่ชีเปิดใจก็ตะลอนทัวร์กับแก๊งบอยแบนด์คาดว่าน่าจะกิ๊กกับหนุ่มในกลุ่มเพื่อนนั่นแหละอีกคำบอกว่าแต่ฝ่ายพระเอกก็ไม่น้อยหน้าติ่งสงสัยว่าฮีน่าจะกลับไปหากิ๊กเก่าสมัยละอ่อนและมีอีกคอมเมนต์อีกบอกว่าล่าสุดติ่งสงสัยทั้งคู่ไปลันลาทะเลด้วยกันแน่ๆพระเอกลงสตอรี่ฝ่ายน้องนี่ลง IG ในเวลาถัดมาภาพเดียวกันสถานที่เดียวกันแค่ไม่ได้ถ่ายคู่กันแค่นั้นดูท่าน่าจะ save ตัวเองเพราะคงกลัวคนจะรู้ว่ามี something กันค่ะ และงานนี้ค่ะต่างก็ได้มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันมากมายค่ะปลอห้ามเม้นแซะหรือพาดพิงใครจนเสียหายอ่านเพื่อความอรรถรสเดากันพอเป็นกระแสค่ะแล้วช่วยเตือนด้วยความหวังดีไม่เกี่ยวนะจ๊ะ